เพื่อนๆมีใครเคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้กันไหมคะ กิ่งมีความยาวอ่อนช้อย รอบลำต้นมีตามากมาย คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นี่เราเพิ่งได้มาจากร้านขายเย็นตาโฟเมื่อวานนี้นะคะ และเผอิญแม่ค้าเข้าใจดี
Okay.
เรากล้าขอเขาก็กล้าให้เหมือนกัน เฉลยค่ะเฉลย นี่คือว่านพญานาคราชหรือต้นพญานาคราชนั่นเอง
Okay.
และเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า นี่คือพืชในตระกูลยูโฟเบีย ซึ่งเป็นไม้อวบน้ำที่มีลักษณะลำต้นและก็ดอกคล้ายกับต้นกระบองเพชร แต่จุดสังเกตจากต้นกระบองเพชรที่แตกต่างกันก็คือยูโฟเบียจะไม่มีตุ่มหนามเหมือนกระบองเพชรนะคะ และอีกหนึ่งลักษณะที่สำคัญของยูโฟเบียก็คือเมื่อเราเด็ดกิ่งหรือตัดลำต้นออกมาดูนี้จะมียางลักษณะสีขาวๆออกมาด้วยนะคะฝรั่งเขาจะเรียกลักษณะนี้ว่า
คือ ซึ่ง
Milky Tree ก็คือต้นไม้ที่มียางคล้ายๆน้ำนมนั่นเอง
Okay.
และก็มีความเป็นพิษด้วยนะคะ เวลาที่เราจะทำการตัดแต่งหรือว่าเกี่ยวข้องกับยูโฟเบียนี่ควรจะใส่ถุงมือแล้วก็ระวังน้ำยางที่จะกระเด็นไปถูกผิวหนังอาจจะมีการระคายเคือง ถ้าเข้าตาก็อาจจะถึงขั้นตาบอดได้เลยทีเดียว กลับมาที่ว่านพญานาคราชของเรานะคะ เป็นไม้เถาฉ่ำน้ำ หัวเป็นเง่า ลำต้นยาว สามารถตั้งสูงได้ถึง 60 เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นนี้ประมาณ 2.5-4 เซนติเมตร รอบลำต้นก็จะมีตาคล้ายๆกับรูปขนมเปียกปูน หรือว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมีใบลักษณะคล้ายใบพาย
นะคะ
ตรงปลายแหลม แล้วก็ใบจะออกจากลำต้นไม่มีก้าน และใบเมื่อถูกแสงแดดจัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือที่เรียกว่าว่านพญานาคราชด่างนั่นเอง เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ทนแล้งแล้วก็ตายอดจากโคนต้น
จะแตก
ต้นพญานาคราชหรือว่านพญานาคราชจะออกดอกเมื่อต้นแก่
ดอก
จะออกจากลำต้นระหว่างตา ลักษณะของดอกจะเป็นเหมือนหูกระต่ายหงายท้องปลูกต้นนี้นะคะ
การ
เขาจะชอบดินโปร่งร่วนซุย กักเก็บความชื้นได้ดี แต่ว่าไม่มีน้ำขัง แล้วก็ประโยชน์สรรพคุณของว่านพญานาคราชจะเป็นพืชเถาที่มีรสเย็นนะคะ แก้พิษตะขาบแมงป่อง แก้พิษงูหรือถูกงูกัด สัตว์มีพิษกัดต่อย สุนัขกัด ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน โดยการใช้เถาหรือส่วนที่เป็นลำต้นคั่วให้เหลือง หรือจะนำมาตำผสมกับเหล้าขาว 40 ดีกรี หรือน้ำสาวข้าว แล้วพอกไปที่บาดแผล จะช่วยระงับอาการเจ็บปวดได้ หรือดองสุราสรรพคุณขับไล่โลหิตฤดู แก้ปวดเอวปวดหลังเนื่องจากโลหิตฤดูไม่ปกติสำหรับคุณผู้หญิงนั่นเอง
Okay.
ในด้านความเชื่อเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลใช้กันงูกันสัตว์มีพิษ และถ้าปลูกเลี้ยงดูแลดีลำต้นโตและยาวสวยงาม จะช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน บ้านไหนปลูกไว้ก็จะช่วยส่งเสริมยศถาบรรดาศักดิ์และมีความอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ และเราก็กำลังจะตัดแบ่งเป็นท่อนๆเพื่อขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะคะ โดยใช้มีดคมๆที่สะอาดหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ตัดลงไป ตรงๆให้ได้ท่อนหนึ่งยาวประมาณ แล้วแต่เราต้องการว่าให้ได้ต้นยาวขนาดไหนนะคะ อาจจะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วประมาณนี้ค่ะ
Okay.
แล้วเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งทั้งหมดนี่เลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพวกยูโฟเบียนะคะ ยางก็จะเยอะหน่อยอย่างที่บอกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ทิชชู่เช็ดออก เช็ดทั้งด้านหัวด้านท้ายเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ปูนแดงหรือปูนขาว ป้ายบริเวณรอยแผลที่เราตัดออกมา เพื่อให้เนื้อเยื่อแห้งสมานกันดี แล้วก็ป้องกันการเน่าเวลาเราเอาไปปลูก หรือถ้าเพื่อการค้าเขาก็อาจจะใช้ผงอลูมิเนียมก็ได้นะคะ แต่เราก็จะทำสไตล์เกษตรสีเขียวเกษตรอินทรีย์นี่แหละค่ะ เราก็จะไม่ใช้เคมีนะคะ ก็จะใช้ปูนขาวสามัญประจำบ้านนี่แหละค่ะ ก็ประหยัดและก็สะดวกดี หลังจากนั้นก็นำท่อนว่านพญานาคราชที่เราตัดเตรียมไว้ปลูกนะคะ วางผึ่งลมไว้ในที่ร่ม ต้องทิ้งไว้จนกว่าแผลจะแห้งดีนะคะอาจจะค้างคืนหรือว่าถ้ามีเวลาก็ 3-5 วัน บางคนก็เป็นสัปดาห์ แล้วค่อยกลับมาปลูกก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราจะพักค้างไว้แค่คืนเดียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาปลูกว่านพญานาคราชด้วยกันค่ะ
Okay.
ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ และถ้าชื่นชอบอาจจะกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วย และจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ